สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับจะมาแนะนำวิธีการ ตั้งค่าการล็อกหน้าจอการสแกนใบหน้าให้ง่ายที่สุด ดีที่สุดรวดเร็วที่สุดครับ ปลดล็อกมาพร้อมใช้งานได้เลย นะครับ สำหรับท่านที่ใช้ Samsung หน้าตรงนี้นะยี่ห้ออื่น ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อย่างแรกเลยครับ สมมติว่าเราซื้อเครื่องมาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะถูกล้างเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว เข้าไปที่การตั้งค่านะครับการตั้งค่านะ การตั้งค่าต่อมาสังเกตรูปกุญแจนะครับล็อกหน้าจอกดเข้าไปเลยครับนี่ครับ ล็อกหน้าจอชนิดการล็อกหน้าจอ นะครับกดเข้าไปเลย นี่ครับ ก็จะใช้เป็นพินพินก็คือสมมติว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กดดำเนินการ ใช้รหัสนี้ไปก่อนนะครับสมมตินะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตกลงนะครับตกลง พอถึงขั้นตอนนี้ครับกดเรียบร้อยนะ เปิดปลดล็อกระยะไกลหรือไม่ยกเลิกไว้ก่อนนะครับ มาลองพักจอดูครับเปิดจอดูครับ นี่ครับเวลาเราจะใช้นะมันก็ยุ่งยากลำบากนะต้องมากดหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ครับถึงจะเข้าหน้าจอได้นะ คลิปนี้นะครับเราจะเจาะไปที่การสแกนใบหน้านะครับ เข้าไปที่การล็อกหน้าจอนะครับ เลื่อนลงมานะครับตรงนี้นะการจำแนกใบหน้ากดเข้าไปเลยครับ นี่ครับไปอย่างช้าๆนะ ยืนยันพินก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ ตอนนี้ครับให้เราเอากล้องนะ นี่ครับ บันทึกใบหน้านะครับพอดีแอดมินเป็นคนใส่แว่นนะถอดแว่นออกนะครับ ถอดแว่นออกก่อนนะ ทำตามคำแนะนำกดดำเนินการต่อนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเครื่องที่ซื้อมาใหม่นะครับจุดนี้สำคัญที่สุดนะ การปลดล็อกด้วยใบหน้านี่ถูกต้องแล้วครับ มาดูบรรทัดนี้นะครับอยู่บนหน้าจอล็อกจนกว่าจะปัด คือ ตรงนี้ ก็ถ้าท่านใดมีความลับนะครับมีความลับ ที่ปลดล็อกแล้วไม่อยากให้คนอื่นเขาเห็น จนกว่าที่เราจะปัดนะครับ ให้ทำการติ๊กตรงนี้ไว้เลยนะครับส่วนตัวแอดมินครับต้องการความรวดเร็วนะ เดี๋ยวจะลองเปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเราจะดูว่า ปัญหามันคืออะไรนะเดี๋ยวลองดูนะครับ เล่น YouTube อยู่นะครับเล่น YouTube อยู่นะ สมมติว่ามีธุระด่วนนะครับไอ้พักจอก่อน พอจะกลับมาเล่นนะครับ ปลดล็อกปกติ นี่ครับ ก็จะมาอย่างนี้นะ มาดูสิ่งที่แอดมินจะแนะนำให้ทำนะครับ เผื่อที่นี่ครับ สมมติว่าเราเล่นเล่น YouTube อยู่นะ แต่เรามีธุระด่วนพักจอไว้ก่อน พอเรากลับมานะครับ สแกนหน้านะ นี่ครับ มันก็จะปลดล็อกให้นะ แต่เราต้องใช้การปัดถึงจะเล่นต่อได้นะ มาดูวิธีการตั้งค่าให้มันง่ายขึ้นนะครับ กดตรงนี้กลับมาก่อน เคลียร์ออกก่อนนะครับ สมมติว่าบางท่านตั้งแล้วเป็นอย่างนี้นะ ทำตามได้เลยนะ มาครับ มาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับ เผื่อบางท่านนะครับ สแกนหน้าเสร็จเปิดแค่กุญแจ เราต้องใช้นิ้วปัดทีหนึ่งถึงจะเล่นได้นะ เข้ามาดูตามนี้นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่า กลับไปที่เดิมครับ ล็อกหน้าจอนะ แล้วก็พอถึงล็อกหน้าจอตรงนี้นะครับ ชนิดล็อกหน้าจอของเราก็จะมีพินกับใบหน้านะ เราเลื่อนขึ้นมานะครับสำคัญนะเลื่อนขึ้นมา เจาะเข้าไปที่การจำแนกใบหน้านะครับ การจำแนกใบหน้านี่ครับ มันก็จะถามรหัสของเราครับว่าใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับ สังเกตตรงนี้ไหมครับ อยู่บนหน้าจอล็อกจนกว่าจะปัดนะครับ ปิดไว้เลย มาครับมาดูความรวดเร็วที่เกิดขึ้นนะสำคัญนะครับ ปิดตรงนี้นะครับ อยู่บนหน้าจอล็อกจนกว่าจะปัด ถ้าบังความรวดเร็วนะ ปิดไว้นะครับ สแกนหน้า นี่ครับ สมมติว่าเราเล่น YouTube อยู่เหมือนเดิมนะสมมติว่าเรามีธุระด่วนนะครับ ล็อกไว้ก่อนนะ ล็อกไว้ก่อน จะกลับมาเล่น นี่ครับ ง่ายไหมครับ อย่างเช่นว่าเราเล่นพวก TikTok Facebook พวกซื้อของอะไรไว้สักอย่างหนึ่งครับ สมมติว่าเข้า Facebook อยู่นะ ปลดล็อก เห็นหน้าเรา นี่ครับ เล่น Facebook ค้างมาอยู่นะครับ กลับมานะครับ ปลดล็อก นี่ครับ Facebook ก็จะพร้อมเล่นต่อได้เลยนะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ ให้เพื่อนๆนำไปประยุกต์ใช้งาน